ไป
เอ้า หลังจากที่โทรถามอาจารย์มาแล้ว เย้
ไอ้ดาว โมคะ โมคะโมคะ
เนี่ย
เครื่องเล่นเอง
เนี่ยมันก็เล่นเองว่ะ ตายกู
ปวดหูเลยกู
มันเป็นไรช่างเอียว
อยากหัวดิ
โหล ว่า
มันเป็นได้ยัง
ฮะ
โอ้
มันมันพังหรอ
วันไหนสายที่ไหน
มันข่างเหรอวะ ไอ้แล็กมึงมันข่างไอ้คันหนึ่งมึง
เนี่ย
อืม
โอ้ยังไม่ว่างเลย หาเวลาว่างก่อน
มึงโทรหาอาจารย์มึง
โทรไหมมั้งโทรไหมมั้ง
มึงโทร
ยัง
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงโทษดิเหรอ
ให้คำตอบยังไม่ได้
อืม
สายอยู่สารคามนู่นนะ
ที่บอกแล้วว่าจากไหนเครื่องมันเร่งเองมันติดแล้ว
ปวดหัวอะไร
เหงื่อแตกสะเลย โมคะนะเมื่อกี้เดิมพันนะ
เหรอ
เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรบอก
โมคะ
ไอ้ตอนมาติดเลยแม่นบ่ เขาบอกกันรอบแรกเนาะแม่นบ่
มันติดแล้วเมื่อกี้แต่มันเร่งเองเร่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 งไม่
แมนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม
หยุดเลย
เอาเขาเอาอันเดิมพันกันเทือที่แล้วเนาะบ่เกี่ยวกับเทือนี่
อันนี้มีครู่บอกเนาะบ่นับเนาะ
แมน
อืมนี่อาจารย์บอก
อ่ามึงเสียล้านหนึ่งเด้อเกอ
ถอดนี่ออกเลย
ทาเด้อทาไปกินหมูล้านหนึ่งเด้อ
ครับผม
อย่าให้ดิล่ะ
ฮะ ลูกปั๊มตัวในอย่างเนี้ย
เอาไม้เบิ้งเอาไม้เบิ้ง
เอามาอีกรอบนะฮะเนาะ
น้ำมันหลุดเออลองมึง
ไปแล้วครับ เร่งตลอดเลยเอาเมื่อขอที่รอบไหมมั้ย
เอาใจเบิ้งอาจารย์
กูหนีก่อนเด้อ เดี๋ยว
เออมึง
อือลูกสูบติดเหรอ
ฮะ
อืม
เฮ้ยมันแนนมันฟิตเลยดิเอาเอาไหม
มันคือเป็นจังซี่วะคัดคัดวะ มันเป็นคัดคัดวะ
ฮะ มันฟิตดี
ว่ามันเป็นคัดคัด
อาจารย์ทำไมมันหมุนขัดเนี่ยมันเป็นไรเนี่ย
ใช้ลูกใหม่ก่อน
เนี่ยมันหมุนแล้วมันสะดุดอ่ะ ในมือหมุนมันอ่ะ เฮ้ยน้ำน้ำมึงเหรอ
ฮะ
น้ำมึงเติมยัง
บอ
มีประโยชน์บ่
บอมีเหรอ
ฮะ
ลืมเติมน้ำเลย
อาจารย์ลืมเติมน้
เหนียวใส่เหนียวใส่
น้ำมันเครื่องกับบ่มีโอ้น้ำมันคือบอกเหรอ
เอาเหนียวจักจันเหนียวจักจันมา มันขัดมือมันนะพี่
เอาน้ำมันเข้าออกเหรอ
น้ำมันเศร้าออก เอาหมุนเท่านี้มันบอกดอกฮะ ไม่ออกแล้ว มันตับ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 เองเลยนะเมื่อกี้นี่ มันไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรคันเร่งก็อยู่ตำแหน่งดับอ่ะ ตลอดเลยตับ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 อย่างนั้นเลย จน จนมันถอดแป๊บน้ำมันออกอ่ะ
เอาอีก
เอาน้ำมันบ่ฉีดเหรอ
ฮะ
น้ำมันคือบ่ฉีดเหรอ
อะไรนะ
มันมีวะเนี่ย
นี่แหละเนาะ
มึงบ่เปิดคันเร่งเนี่ยบักล่วง
ฮะ
คันเร่งดิ
เออแม่นเลย
โอ้ย
ก็โง่อีกแล้ว
ไอ้สามสี่รอบที่ไม่สตาร์ทไม่ติดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ ไม่
เออน้ำมันมาละ เดี๋ยวน้ำมาใส่กันเนาะ
เอาไปจับจักจันมาจักจันมันเหี่ยวใส่หมอหน้ามึงอะ
เออ น้ำมาใส่กันเลย
เติมแล้วเอาเติม
ล่างมันเอาแก๊สมาตัดออกเว้ย
โอ้ยขี้ขานแดดนะ
ไฟเบอร์ตัดไฟเบอร์ใหม่มัน
ม่ใหม่หรอเคยตัดเลย
เฮ้ยเติมผิดแล้วน้ำอ่ะ
เติมตรงนี้บ่
ำเออนั่นแหละ
ช่างเหี่ยวเพิ่งมา
ได้ยินปุ๊บก็ได้นี่เลยเนาะไม่ต้องเห็นหน้านี่รู้จักเลยเนาะ
เอฟ ซี เนาะ
ได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นเหรอ
เอาทำไมน้ำมันไหลลงข้างล่างอ่ะ
บริปิดว่าว
ไม่ได้
เติมน้ำมาปิดแล้ว
เว้ยคือไหล
ฮะ
มันไหลอีกแล้วน่ะ
ฮะ
ลองลองปิดบ้าง
ยังไม่ได้ขัน
ยังยัง
เอาเตรียม หมดระวังเด้อ ดีดดงเนี่ย
น้ำซึม
พูดแหละ
ใส่ยัง ใส่ ก็มันไม่ดับมันก็เลยถอดแป๊บหัวฉีดออกมันถึงดับ
วันนี้มันสิติดบ่เขาต้องไล่น้ำมันใหม่ตัวนี้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร
มันเอาจะลิ้นห้อยนะที่
อ่ากุญแจหายไปอยู่
เฮ้ยเราว่าให้ยกว่าว
ฮะ
เราให้ยกว่าวมันตกใจมันนี่ยัง
ยกว่ามันกับเตะดับว่าหันนี่
ยังอีก
ยกวาล์วมันก็ไม่ดับเมื่อกี้ เอ้ากุญแจหายเลย
เจหยัง
ว่า เบอร์สิบเจ็ด
ก็นี่เด้
ไป สิบสี่ตัวนี่โอ้นี่
โอ้บักสมเบ้เอ้ย
ตื่นกล้องมันตื่นกล้อง
ตื่นเต้น
มึงมีซ้ำคนดังแห้งเลยพี่มึง
กอกหลายแห้ง
นี่มันนางไทยมึงนี่ จูดีกับบ่ว่าดีนะ
ไอ้หน้าโง่
อันนี้แค่สูบเดียวเลยสองสองสูบนะ ถ้าหกสูบนะ
มึงเจอเดี๋ยวเจอดอกนี่ มึงเจออีกดอก
ที่ปลามาหนามันมันถูกแล้ว
ไม่พุ่ง
อย่าทำมาเป็น
น้ำดันน้ำดันน้ำ เดี๋ยวอะไรน้ำมันก่อน อู้ฝืดแห้งแต่
มันแน่นเลยดิ ป๊อปป๊อปป๊อป
ปล่อย
บาย
มันก็ตามมาสิ
ก็ไม่ส่งมันล่ะ
เออปล่อยว่าละมันก็ตามมันนี่ล่ะ
มา เนี่ยอยู่ข้างล่างเหรอ
มามาเอาสักเดียวเห็ดติดมึงไอเด้อเกอ
ติดมาหันเขายังเฮ็ดติดเนาะ
อืมมานับมึงมีอาจารย์บอกแล้ว
เอ๊ะกันอะไรน้ำมันเนาะอะไรน้ำมันให้เราได้นี่
มึงมีอาจารย์บอกแล้วบ่นับเว้ยบ่นับความสามารถ
ระวังมันดีจะโค้งเลย
เออ
มึงปล่อยว่าละมันก็มันก็ตามเห็นว่าเขาตาม
เออเห็นบ่นี่ เอ้ย ไอ้ เออล่องแล้ว
เดี๋ยวลูกสูบลูกโอ้ย
ไอ้ยา มาแล้ว
เดี๋ยว มันเป็นอย่างไรวะ
เป็นยอดอะไรวะ
ปั๊มปั๊ม
ฮะ
ปั๊ม
ปั๊มมันเป็นยัง
ปั๊มมันข้าง
ถอดฝามาเบิ่งบ่
ครับผม
มันเป็นไหนมันเป็นตัวล่างเลื่อนเลยล่างหวี
เออหูอยู่ตัวเขาเปลี่ยนอันนั้นมัน
เออ เออ
มันค้างอ่ะพี่ มันค้างพอเราดึงไอ้ตัววาล์วพอดึงตัววาล์วปุ๊บแล้วเราไอ้กระแทกคันเร่งคันเร่งปุ๊บมันก็ มาคืนดับ ใช่เวลาเร่งปุ๊บค้างเลย
ถอดปั๊มดูใช่ไหมนี่ น้องจีละเกอคันเมื่อกี้คันบ่แรงสุดมันก็บ่ขึ้นนี่ล่ะ
เออมันก็เป็นบางบาทเนาะ
อืมไม่ใส่ทอยเสียมันนามันหนกเหลือเกินมึง
มันนะ
ประกอบเลย
ประกอบอย่างเดียว
อย่าเพิ่งประกอบ
เฮ้ยเอาไว้ทำไม มันติดเหรอ
หนักหนัก
เอาสักหนึ่งแหละ มันติดแล้วเนี่ย
อืม
แย่เลยครับ
ฮะใส่ได้เลยซ้ายเอาไปยัง
โอ้ยเลนเลนไปคันเร่งข้างเนาะมึงเอ้
โอ้ยแลนอย่างเดียวเลยแล้ว
ย
อย่าลง
แลนอย่างเดียว
โอ้ยแล้วมึงตรงไปกับวัดหน่อยแล้วมึงมึงลบบ่ได้เรียนเขาวัดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
แลนเพราะว่า
นี่น็อตอย่างเนี้ยมันหลาย
บิ๊กจิวนะครับบิ๊กจิวไอ้หน้าโง่
ฮะ
เตรียมดูนะครับ จะเรียนแบบหน้าโง่นะครับ เดี๋ยวจะใส่แบกอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดู
ไป ไปทางไหนกันไปนี่แหละสมบัติมึง
ไปเล่นด้วยช่างเดียวมันมันขึ้นเลยอ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่
เอาไปอยู่มันไม่ใช่รถกระบะด้วยมีเบรกด้วย
มันว่าเป็นเบรกเด้อ
มันไม่มีเบรกอ่ะ
พี่เอ๋มันจะฆ่านี้
ไหลไหล
มันหนักเนาะ เอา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 
อ๋อ
เอา เอา
เบรกแม่
เดี๋ยวแล้วล่ะ แล้วล่ะ
จะลงไปไหนนี่
หืม
ได้ไปไหน
อ่ะสรุปแต่งตัวกันมานี่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน
เดี๋ยวตามไปสิเดี๋ยวไปหาเขาก่อน
เออ อุตส่าห์แต่งตัวสวยๆเนี่ย
เออเดี๋ยวโทรหากัน
เออ
อุตส่าห์แต่งตัวสวยๆ
แต่ก็ว่าเครื่องดังนิ่มดีเลย ใส่
นิ่มเนาะอีที่เนาะ
เป็นอย่าง พี่เกียร์ตก
ว้าย น่าเกลียดมากเลยดู
เอาซ้ำนี่แหละพอแล้ว
วิ่งมาตดแล้วก็วิ่งหนีสอง
เงียบเข้ามาดิ
ผัวเมียคู่นี้นี่
ทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวไม่ไงมัน
หนีเด้อ ไปเลย เบิงเบิงเพิ่นตดใส่กันไหนเพิ่นดีใจ
บ๊ายบาย
ไปโลด
หอมป่ะ
ยืย
เป็นไร
เสร็จยัง
อะไรสุดซอปอซ่อมรถเนี่ยครับ
เก็บน้ำเด้อ
เอาเขาถอยยังไงวะ
เมียนให้หมดเลย
อืม
ไปยี่บ่นี่ เจ้า
ไปใส่
ไปยี่บ่
ไปใส่
ตั้งแต่
ไปใส่จะผ่านไปวะ
มึงเฮ็ดโปรเจกต์มึงให้แล้วกูจะตัดจะได้เล็กมึง
กูสิเฮ็ดโปรเจกต์มึงให้แล้ว
เขาว่าที่รีออกเฮ็ดไหม
เออยัง
แผ่นตัดเลย
สมมติตัดให้กูอีก ได้ ข้าเอินสร้างลุงตัวเองเนี่ยหมด
อืม
แม่นบ่ สมรถติดขย้อนถามเขา
โอ้มาสิเฮ็ดอยู่ดอกวิธีนั่น
แมน อย่ามาเว้า
ถามเขาละเออเด็กว่าเขาบอกแล้วลวงสตาร์ทที่ลง
อย่ามาบอกมันอีกเด้อไผก็ได้
โอ้ ขับรถ โอ้ เว้ยปาดหน้านอนนอน รู้ดิโอ้ยเราช็อตเด็ดเลยวันนี้
ตีลังกาเลยแล้ว หนึ่งก็ข่วย แลนว่าพอดี
ขั้วมันออกแสดงว่าแหวนมันหลวม แหวนมันหลวมแห้ง
อย่าง
แหวนมันหลวมแห้ง เฮ็ดใหม่กับประมาณสามสี่ขั้น เดี๋ยว ที่หลัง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 
ไปเปลี่ยนมึงแล้วมึงเสีย มึงไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม่อีกหรอ
ชุดรับร่อยกว่าบาทนึง
เก็บเก็บเก็บ
ไปกิน
เก็บให้หมด
อย่ามาถ่ายท้องอย่ามาถ่ายท้อง มันติดติดเหลือง
มันติดหรอ
เป็นอย่างนี้คือหก
เอาเฮ็ดเองได้นี่เฮ็ดผู้เดียวพร้อม มาโทษไผละเฮ็ดหก
บ่กระโดด
เปียวแฟบมาขัด
เดี๋ยวไปหาผานมาเมื่อแรกเข้า ผานไปเดี๋ยวไปเอาผานกัน พูดหน้าบ้านมึงเตรียมตัวเลย <laughs> ฮะ
เอาให้เลย
ฮะ
นี่ดิ
หน้าบ้านดิ
เออ
เตรียมตัวเลยเธอ
บอเดอร์ข้างแตกพอดี
หมหม เอามันใส่ผานมันจะเป็นอย่างมัน จวด
มาจดมาเจิดน้ำไผเนาะ
แหกห้องเลยให้สองห้องเท่านั้น
ที่ไปที่ไหนวะกูไม่เข้าใจเลย
เขาจะไปใส่ เขาจะไปใส่
ไหน
พอแล้วเศร้าท้ายคลิปได้แล้ว